โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับฟูลฝรั่งเศสในงบ 700,000M กันนะครับผม ทีมคันเลอร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ boost พลังถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ มาดูกันที่กองหน้าครับผมเป็นเทียรี่องลี PCC บวก5นะครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 300,000M ส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผม speed ต้นความเร็ว 136 นะสกอร์ 133 สีแดง ยิงโค้ง 134 เลี้ยงบอล 134 นะสีแดงความคล่องตัว โอ้โห ถือว่าโหดนะ อองลีโหดอยู่แล้วครับตัวนี้ ต่อมาเป็นปีกซ้ายและปีกขวานะครับผม เป็นเดมเบเล่แล้วก็โคมองนะสองตัวนี้มีความเร็วที่จี๊ดจ๊าดกันอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ ส่วนราคาเดมเบเล่ตอนนี้อยู่ที่ 48,000นะครับ โคมองอยู่ที่ 44,000นะ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผม โอ้โหวิ่งเกือบสีทองโคมองโคตรโหด หาช่องอะไรอย่างงี้ก็ได้หมดนะครับผมวิ่งไปเปิดวิ่งไปเปิดอะไรอย่างงี้ถือว่าแจ่มเลยนะ2ตัวนี้ ส่วนกลางรุกก็จะเป็นปาเยตนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 50,000M นะค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผมยิงไกลยืนตำแหน่งสีแดงค่าพลังสีแดงค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ยิงโค้งเลี้ยงบอลอะไรอย่างงี้น่าจะผิวน่าดูนะตัวนี้ต่อมาเป็นคู่กลางรับครับผมเป็นลาบิออตกับซิโซโก้นะครับราคาทั้งคู่ก็จะอยู่ที่ 27,000M แล้วก็ 50,000M นะครับผมส่วนค่าพลังครับผมความเร็วปลายของซิโซโก้นี่136เลยนะครับเกือบสีทองนะนี่ครับพลังการยิงก็ประมาณนี้ครับผมส่วนค่าพลังเกมรับครับแน่นๆทั้งคู่เลยนะเข้าปะทะเข้าประกบเข้าสกัดดีทั้งคู่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับผมเป็นเตโอเฮอร์นันเดสแล้วก็ปาวานะครับราคาเตโออยู่ที่ 30,000M นะครับผมส่วนปาวา 44,000M นะครับผมส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผม speed ต้นความเร็วเตโอนี่โหดอยู่แล้วนะตัวนี้ปาวาก็จะพอยิงได้นะครับส่วนค่าพลังเกมรับก็ประมาณนี้ครับผมเข้าปะทะเข้าประกบนะถือว่าโหดทั้งคู่เลยนะครับต่อมาเป็นคู่เซนเตอร์นะครับผมเป็นอะไรเฮอร์นันเดสสักอย่างแล้วก็คิมเปมเป้นะครับผมราคาของทั้งคู่ก็จะอยู่ที่ 20,000M นะครับผมไอเฮอร์นันเดสนี่มันวิ่ง 132 134 เลยนะถือว่าโหดจัดนะน่าเอาไปเล่นแบ็คนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็เอาไปเล่นแบ็คได้นะครับผมค่าพลังเกมรับก็ประมาณนี้ครับผมเข้าปะทะเข้าประกบดุดันนะถือว่าเถื่อนทั้งคู่เลยส่วนประตูก็จะเป็นไม้เมยองนะครับผมปี 22U บวก5นะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 10,000M นะครับค่อนข้างบักนิดนึงค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผมหนึบไหมไปดูกันส่วนแผนที่ใช้ก็จะเป็น 4-2-3-1 นะครับผมแผนแท็กติกประมาณนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของฟูลฝรั่งเศสชุดนี้กันดีกว่าโอ้โหตานี้ เจอฟูลมิลาน นักเตะโคตรโหดแต่ละตัว มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า ไปเอาเลย ครับ มาครับ มาที่ปาเยตปาเยตยังไง โอ้โหหลังแน่นจัดเลย เอาไม่ได้ปาเยต อุ้ยอุ้ย เล่นท่าไม่ติดอะเกมมันเป็นไรเล่นท่าไม่ค่อยติด โอเคลองเลี้ยงได้อยู่ ลาบิออต เกือบแล้วครับลูกนี้ ลาบิออตเท้าไหนวะผมจำไม่ได้วะ ลองยิงไว้ก่อน เท้าไหนคมก็เท้านั้นแหละ หลัง เตโอสวยครับอ๋อ เตะบอลเฉยอ๋อ เตะบอลเพื่อนเฉย งง ปาเย็ดปาเย็ด ปาเย็ด ปาเย็ดพูดเร็วนี่แปลกๆนะ หมุนมา ปาดนี่อ่ะโคมอง โอ้โหปาเย็ดโคตรผิว โคตรเร็วโคตรผิวนะปาเย็ดเก่งนะปาเย็ด เฮ้ยทำไม เรียกบ่อยจัง โคมองโอ้โหกว่าจะยิง กดยิงแม่งนานละ กว่าแม่งจะออกยังได้อยู่ ไง มาที่โซโก้ โคมองโหหลังหนามาก และอองลีแตะมายังได้อยู่อองลีซัดนี่ไงเรียบร้อยอองลี คมคมเลยวิ่งเร็วจี๊ดเลยนะอองลี พลิกบอลมา first touch พุ่งเลย เว้ยเจอทีมไม่ใช่เล่นๆเด้อจัดไป2 เม็ดละ ไป ไว้เดี๋ยวไม่เละ เอา ได้อยู่ มา ไปยอด อองลีไปแล้วอองลี อองลีมาอีกแล้ว ปาดเรียบร้อยดีปาเยสโอ้โหท่าอะไรครับนั่นแล้วอองลีปาดโคตรสวย ปังโอ้โหทีมนี้สุดยอดนะ 700,000M ถือว่าเก่งนะ มา ปาเยสสวยครับโคมองมาแล้วโคมองตัวนี้ ปาเยสสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปาเยส ปาเยสเฮ้ยตัวนี้แม่งเก่งว่ะปาเยส สุดยอด มาดูเกมรับกันบ้าง อ่ะดูเกมลุกจนเบื่อกันละ โอ้โหเขางัดอย่างนี้ก็ระบายคิมบัมเป้ดิ ปาเย็ดไปแล้ว ตรงเลยแล้วกันอองลี first touch มาหลุดโอ้โห ปั้นโอ้โหนิ่มๆมันโหล เฮ้ย มันเร็วจังอะอองลี first touch คือหลุดอะ ปัง พลิกมาคือหลุด โดนบังโดนบังโดนประกบ ยังไงยังไงอะ เฮ้ย เอ้าเขาส่งพลาด แล้วโคมอง first touch ไปแล้วเขาทิ้งตัว เลย แล้วกูไม่ส่งอีโก้ จัดเลยอีโก้จัดเลยไม่ส่งด้วยโคมอง 6-2 โอ้โห ไม่เจอทีมเดือดๆเลยนะเนี่ยเจอมิลานแบบ ไอคอนบวก5อะไรเงี้ย โอ้ยตานี้เจอเป็นฟูลแมนยูบวก8มาดูกันว่าฟูลฝรั่งเศสบวก8งบ 700,000M เนี่ยจะสู้ แมนยูบวก8ได้หรือเปล่า แล้วจิ้มมา โคมอง โคมองมาแล้ว ดูความเร็ว เปิดไม่ได้โดนประกบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูเดมเบเล่โอ้โหหมุนโคตรผิว โอ้เดมเบเล่โคตรผิว เอาเรื่องว่ะ ผิวจริงผิวจริง เดมเบเล่นำไปก่อนครับ 1-0 อองลิ กูว่าเกม bug กูว่าเกม bug จริงลูกเนี้ย GM nerf GM nerf nerf กระทันหัน แล้วผมจะกดยิงโลนะเมื่อกี้แล้ว first touch มาแก้มือหน่อย แก้มือหน่อยโอเค เทียรี่อองลี โคตรเร็ว first touch เป็นหายนะตัวนี้ แม่งโหดจริง ไปโคมองโคมอง โคมองยังมาได้โคมอง นี่ไงเรียกจุดโทษไปก่อน สวยครับ เอาไปเย็ดก็ได้มา หลอดแดงเลย ไม่แดงหรอ โอเค ปาเย็ด ทีมนี้นี่โหดใช้ได้นะ700,000M สู้ทีมละล้านสบาย โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับฟูลฝรั่งเศสงบ 700,000M นะโดยรวมถือว่าเก่งมากนะครับสำหรับงบ 700,000M นะนักเตะทีมนี้ก็จะมีแต่ตัวเร็วๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือปีกซ้ายปีกขวาเร็วหมดอองลีนี่ก็วิ่งเร็วครับผมพลิกบอลแล้วไปกับบอลโอ้โหเร็วมากจบสกอร์คมอยู่แล้วได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะเหมือนซ้าย5เลยนะอองลีส่วนเดมเบเล่และโคมองสองตัวนี้จี๊ดมากวิ่งจี๊ดแล้วก็มีความคล่องความพิวทั้งคู่ ครับผมโคมองนี่ก็จะพิวๆเลยแล้วก็แบบ วิ่งเป็นหลุดอ่ะเปิดก็ดีทั้งคู่นะครับผมสองตัวนี้ปาเย็ดนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าวิ่งเร็วนะ แล้วก็ยิงดีปั่นคมเลยแหละแต่โดยรวมก็ถือว่าเก่งนะปาเย็ด หาช่องอะไรดีหมดนะครับต่อมาเป็นคู่กลางแล้วครับผมลาบิออต ซิโซโก้ สอเสือเยอะสอเสือเยอะตัวนี้ซิโซโก้นี่ก็ยิงดีเลยนะยิงไกลได้นะครับตัวนี้ก็แน่นๆเลยนะครับตัวใหญ่ ลาบิออตตัวใหญ่มากซิโซโก้ก็วิ่งได้ทั้งเกมนะแข็งด้วยแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับผมเก่งอยู่แล้ว2ตัวนี้มีความเร็วทั้งคู่ เตโอเฮอร์นันเดสนี่ก็จะเร็วมากนะครับผมแล้วก็เข้าปะทะโหดปาวาก็ไม่ได้เร็วจี๊ดขนาดนั้นแต่ถือว่าแบบมีการเบียดปะทะที่ดีนะครับส่วนคู่กองหลังนะครับผมเฮอร์นันเดสกับคิมเปมเป้ เฮอร์นันเดสนี่ก็เร็วจริงคิมเปมเป้นี่ก็แน่นว่าตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะสูงเกือบ190 แน่นมากคิมเปเป้ไอเมยองครับผมตัวนี้ก็หนึบใช้ได้นะตามงบครับ 10,000M ก็หนึบอยู่นะ เอามาลด FP ก็ได้นะ FP 15เองแต่แค่นี้ก็ FP เหลือๆแล้วนะครับทีมนี้เพราะว่าบวก8มันเยอะนะ ปีเก่าๆอะไรอย่างนี้เล่นได้นะครับเล่นดีเลย ทีมนี้เก่งโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่อยากส่งทีมมาให้ผมรีวิวแบบนี้ก็ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Goodbye.